นี่ที่เพิ่งเห็นประกอบกันไปก็คือเครื่องตัดหญ้า imax powertool เราจะมารีวิวกัน
คือเรารีวิวเครื่องตัดหญ้าไปประมาณ 2 อันที่เป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเนาะ
อืม
แต่เครื่องตัดหญ้าไม่แบตก็รีวิวอีกเทพเจ้าแห่งเครื่องตัดหญ้า
วันๆไม่ทำอะไรเลยตัดแต่หญ้าอย่างเดียวเลย
หญ้าเยอะไงเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเราก็เลยต้องตัดเยอะคือเครื่องที่แล้วที่รีวิวไปไม่ได้เสียนะ
เออ
ซื้อมาอีกอันแบ่งเบาเรานะให้คนที่บ้านช่วยตัดด้วยอันนี้เราเห็นว่า มันเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ไม่เหมือนที่เราซื้อมาเขามีเคลมด้วยว่ามันเป็นโมเดลที่แบบขายดีของญี่ปุ่นเลยนะอันนี้ชื่อว่า imax Power 2 เนาะ
อืม
แล้วก็ด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างถ้าเทียบกับของจีนที่เราเคยได้อะ มันดูแบบแข็งแรงดูมีมาตรฐาน
อืม
ของที่เขาให้มา มันก็แบบมีซีลแบบอย่างใบวงเดือนก็ซีลอย่างเรียบร้อยเลย ดูแบบมีความปลอดภัยสูง เครื่องตัดหญ้าเนี้ยสิ่งที่ไม่เหมือนคือ มันจะมีเอ็นมาให้ด้วย นี่เราก็เลยทดสอบว่าเราจะลองใช้เอ็นดูเพราะเครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่ที่เป็นแบตอ่ะเขาไม่มีแบบเอ็นนะเขาจะเป็นใบพลาสติกอันนี้ก็คือมีความปลอดภัยกว่าแล้วก็เขายังปลอดภัยสูงกว่าด้วยความที่เขามีกั้นหน้ากั้นหลังครบ
อันเก่าจริงๆก็มีกั้นหน้าแต่ว่ามันเป็นแค่ก้านเหล็ก
อันเก่าเป็นแค่ก้านเหล็กใช่
เออกั้นใช่แล้วก็มีบางใบที่จะแบบตรงช่วงขาเรา
แต่ไม่แน่นหนาเท่าอันนี้นะอันนี้คือแบบล็อกให้แน่นหนาเลย
เออ แต่เนี้ยดูแข็งแรงจริง
ใช่
อืม
เขามีนี่มาให้ด้วย สายสะพายแล้วมีแว่นตัดหญ้ามาให้ด้วยนะแต่เราไม่ได้ใส่นะวันนี้เรามีแว่นชนแว่นแล้วก็ไม่ใส่แล้วกัน สิ่งที่ทุกคนอยากรู้คือแบตใช้ได้นานไหมชาร์จมาเต็มนะเห็นไหมเอ่ยโอเคเราลองเลย ก็ใส่ได้ใช้แรงนิดนึง เราก็จะใช้สายสะพายน้ำหนัก จริงๆก็ไม่ได้หนักแต่ถ้าเทียบกับที่เราเคยใช้อะหนักกว่า
อืม
เครื่องนี้หนักกว่านิดนึงวิธีใช้เนาะกดปุ่มหนึ่งแล้วก็ กดค้าง
ก้านก็ยืดได้ไหม
ก้าน ยืดได้ก็แค่ เปิดตรงนี้ขึ้นมาก็ เอาความยาวให้ถนัดเราเนาะ
อืม
ถ้าถนัดเราก็ล็อกปุ๊บมาเราจะไปตัดตรงขอบๆก่อนระวังไป
ส่วนเจ้าซอกเนี้ยปกติเราก็ไม่ค่อยได้ตัดนะต้องใช้มือถอน พอมีเครื่องนี้เราก็แทรกเข้าไปเลยจ้า
ว้าย
ด้วยความเป็นเอ็นเนอะโดนสายไฟก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เอ้ายังไม่พอ นี่โดนสายไมโครแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็นับว่าสามารถซอกซอนแล้วก็ตัดซอกเล็กๆได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
หญ้าที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ
เหมือนเจ้าสายเอ็นเนี่ยก็เหมาะกับการตัดในที่แคบๆและหญ้าไม่ได้สูงมาก แต่ไม่ได้เหมาะกับการตัด
หญ้าที่มันสูงหน่อยหรือเหนียวหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่เราตัดเมื่อกี้มันเป็นหญ้าที่มันมีความสูงขนาดปานกลางแล้วกัน ตัดก็ใช้การตัดหลายทีเหมือนกัน แล้วก็ลองดูที่ใกล้ๆหญ้า มันไม่ได้ขาดแบบคมๆอ่ะ มันต้องตัดหลายรอบ ก็คือมันเหมาะกับตัด เตี้ยๆ ตัดรอบขอบปูน ขอบท่อหรืองานที่เราต้องการเก็บละเอียดนะ หรือใกล้ๆต้นไม้โดยที่แบบไม่ต้องเอามีดเข้าไปฟัน ใช้อันนี้ตัดได้เลย อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนละ มาเป็นใบวงเดือนละ วันนี้แหละลองตัดหญ้าสูงๆหรือลองตัดต้นไม้กันดูดีกว่า กิ่งไม้ที่มีความหนานิดนึงดูว่าเป็นไงบ้างเนาะ เราจะมาลองทดสอบดู ความแรงของเครื่อง ว่าตัดกิ่งเนี่ยมายาลาบข้างบ้านเนี่ย
ว่ารอดไหม
นะมีความหนาประมาณ1 นิ้วชี้
นิ้วชี้ได้ เฮ้ยชั่วอยู่
ว้าว คม
เฮ้ยเร็วอยู่นะ
เร็มนะ
เออคมอยู่คมอยู่
หรือว่ากิ่งมันเปราะตัดต่ำไปเลยนะ
โอ้ยตัดได้ดีไหม
โอ้ ตัด
เอออันนี้คม
อ๋อก็ขาดฉั่วนะ
นิ้วโป้งไงนิ้วโป้งเอออันนี้ใหญ่ประมาณนิ้ว
ขาดฉั่วเหมือน
เอ้ยค่ะชั่วอยู่
อะไรเหมือนตัดเต้าหู้ อันนี้ใหญ่ขึ้นเนี่ย2 นิ้ว โดนเนี่ยบังต้องเอาออก
ใช่ตรงนี้บัง หน่อยอุ้ยอ๋อเอาออกนี้เลยเหรอ
เอาออกใช่ เอาออกแบบนี้แหละเกะกะเขาตัดออกไปก่อน
โอเค
โอ้
โอ้เลิศอ่ะ
อันนี้รอยใหม่นะ
อ่า
เอ้
เฮ้ย
ย
ก็คือใหญ่แหละใหญ่เลยนิ้วโป้งเท้าเลยครับ
เดี๋ยวนะ โป้งเท้า
<laughs> นิ้วโป้งเท้า
เนี่ยเหรอ
เต็มนิ้วโป้ง
เต็มนิ้วโป้งเหลือด้วย
นะ
อันนี้คือหญ้าแข็งๆลองดูนะ โอ้ คมอยู่ อันนี้ก็ความสูงประมาณนี้เรียกว่าหญ้าสูงมาก
คือ
เท่าระดับสายตาเลยมา
อ่ะจัดไป
แบตหมด เดี๋ยวนะ แบตหมดแต่ ยังกดได้แต่ก็หยุดเองตัดเองไปแล้ว
เหมือนเขย่าเขย่า
สรุปแบตหมดตอนนี้สิริเวลาก็
20-30 นาทีได้
ซึ่งอันเนี้ยเราหักเวลาพักไปหมดแล้ว
ดูผลงานก็แหลกรานอยู่ ก็คือเน้นตัดแบบ
แหลก ก็คือตัดได้ดีอ่ะตัดคมเลยแหละตัดชัวชัวเครื่องแรงยอมรับว่าแรงจริงถ้าเกิดเทียบกับไอตัวที่เคยซื้อมาเมื่อกี้ก็คือเราตัดท่อนไม้
ตัด เออ อืม
กิ่งไม้ที่แบบมีความหนาแบบ1 นิ้ว2 นิ้วเรา ก็ตัดขาดแบบง่ายเลยนะก็นับว่าใช้งานได้หลายแบบเลยแหละก็แต่ถ้าจะตัดอะไรที่เป็นไม้เป็นอะไรก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ถอดออกนะเพราะมันกั้นอยู่
เหมือน เออ
แต่ว่าจริงๆก็ควรใส่ไว้ตลอดถ้าเราตัดหญ้า safety first เพราะเขาก็น่าจะเป็นแบบห่วงใยเรื่องความปลอดภัยอยู่เขาถึงให้ตัวกั้นนี้กั้นนี้ตอนที่เขาส่งมาเขามีแรปรอบ
แล้วก็ไม่ให้รถคันเร่ง
ความคือคันเร่งอะล็อกไม่ได้นะอันเนี้ย
เออ
แต่ว่ามันปลอดภัยไงคือถ้ามันล็อกได้แล้วเราเผลอกดตอนเราเปลี่ยนใบขึ้นมานี่
เออมันแลกกัน
แย่เลยนะก็จริงๆอันเนี้ยมันเหมาะกับเราว่าคนที่ไม่ได้ถนัดใช้เครื่องตัดหญ้ามากอาจจะเป็นคนสูงวัยผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่แบบไม่ได้ตัดเป็นแบบเครื่องยนต์หนักๆอ่ะเอาแค่ตัดในบ้านอ่ะจริงๆตัวนี้เหมาะเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยซื้อให้คนที่เรา
แลกกันไอ้นี้ สิ อืม อืม ห่วงเนาะเกิดพ่ออ่ะเออ
ห่วง อย่างแม่บอกว่าให้ซื้อให้หน่อยเงี้ยเราก็เฮ้ยจะดีเหรอแต่ถ้าเครื่องนี้ก็รู้สึกอุ่นใจประมาณนึงว่า ซื้อไว้เขาตัดได้แหละไปซื้อกันได้เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอเนาะราคาขึ้นอยู่กับช่วงลดช่วงไม่ลดนะต้องลองไปดูกันว่าเท่าไหร่แต่ว่าราคาพอๆกับที่เราเคยซื้อมาแหละ อ่ะอีกข้อดีข้อหนึ่ง <laughs> ยังไม่จบ เขามีประกัน
เออ
ปีหนึ่งแต่นี้เขามีบริษัทในไทยแล้วก็ประกันก็คือ ไว้ใจได้ถ้าแบบไม่อยากจุกจิก ไปตัดหญ้ากันหมดหน้าฝนแล้วไปตัดหญ้ากันปะ
เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวมายาลาบอีกต่อไป โอ
อุ้ย
้ ยสะใจไหมครัช